สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน พบกันเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องที่สองนะครับ การค้าและการลงทุนระหว่างประเทศก็จะมีการค้าระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็การลงทุนระหว่างประเทศนะรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวให้นักเรียนเข้าไปชมในคลิปวิดีโอที่ครูได้เตรียมมานะครับ พร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับมาสเตอร์สุวริศห้าวหาญในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และวันนี้มาสเตอร์จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องของการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ เอ๊ะนักเรียนทราบไหมเอ่ยครับว่าสาเหตุที่เกิดการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศมีสาเหตุมาจากอะไร ถ้านักเรียนยังไม่ทราบหรือเกิดข้อสงสัยนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะพานักเรียนไปแก้ไขข้อสงสัยนั้นเลยว่าสาเหตุที่เกิดการค้าระหว่างประเทศนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไร มีผลดีอย่างไรและก่อให้เกิดผลเสียอย่างไร เรามาเรียนรู้กันเลยครับ การค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศเกิดขึ้นจากการที่แต่ละประเทศมีทรัพยากรธรรมชาติ สภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศและความชำนาญในการผลิตที่แตกต่างกัน จึงเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้ากับประเทศอื่นๆ สภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่น ประเทศที่อยู่ในเขตร้อนชื้น ผลิตสินค้าประเภทข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพด ได้มาก ก็จะนำไปจำหน่ายและแลกเปลี่ยนสินค้าของประเทศในเขตหนาว และเขตอบอุ่น เช่น เมเปิ้ล เชอร์รี่ ลูกแพร์ การมีและการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกัน ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการค้าระหว่างประเทศ เช่น บางประเทศมีแร่มาก บางประเทศมีน้ำมันมาก บางประเทศมีป่าไม้มาก จึงจะนำทรัพยากรเหล่านี้ที่มีมากมาจำหน่ายและซื้อทรัพยากรที่ยังขาดแคลน ด้านเทคโนโลยีและความชำนาญในการผลิตสินค้าที่แตกต่างกัน เช่น ประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าในภาคการผลิตยกตัวอย่างเช่น ญี่ปุ่นมีความชำนาญในการผลิตรถยนต์กล้องถ่ายรูปเป็นต้น รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องนำสินค้าเหล่านี้มาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งความแตกต่างดังกล่าวข้างต้นเป็นข้อจำกัดที่ทำให้แต่ละประเทศต้องมีการค้าและการขายสินค้าระหว่างกัน เนื่องจากประเทศไม่สามารถผลิตสินค้าทุกชนิดที่ต้องการได้เองทั้งหมด ดังนั้นจึงก่อให้เกิดการค้าระหว่างประเทศ หรือไม่ก็ประเทศที่สามารถผลิตสินค้านั้นได้แต่คุณภาพยังไม่ดีพอ จึงก่อให้เกิดการค้าระหว่างประเทศนั้นเกิดขึ้น ประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศ การที่ประเทศต่างๆมีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันช่วยให้ประเทศต่างๆผลิตสินค้าที่ตนเองมีความถนัด มีทรัพยากรและเทคโนโลยีที่เอื้ออำนวย ทำให้สามารถผลิตสินค้าได้มาก มีต้นทุนต่ำ และขยายให้กับประเทศอื่นๆได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้ประชาชนในประเทศมีงานทำ มีรายได้ สามารถนำเงินตราจากต่างประเทศเข้ามาใช้ในการพัฒนาประเทศ ช่วยให้เศรษฐกิจมีความเจริญก้าวหน้า ขณะเดียวกันประชาชนในประเทศก็สามารถใช้สินค้าที่ผลิตได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ช่วยให้มาตรฐานค่าครองชีพของประชาชนสูงขึ้น ซึ่งการค้าระหว่างประเทศนั้น ล้วนมีข้อดีและข้อเสีย เรามาดูข้อดีก่อนเลยนะครับ หนึ่ง มีสินค้าและบริการต่างๆมาสนองความต้องการของประชากรในประเทศได้ ถึงแม้ว่าเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไม่ได้ก็ตาม สอง เกิดการแบ่งงานกันทำ สาม เกิดความรู้ความชำนาญเฉพาะอย่างเนื่องจากการผลิตสินค้าตามความถนัดทำให้เกิดความคิดค้นปรับปรุงเทคนิคการผลิตให้ดียิ่งขึ้น และมีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ทำให้ประเทศกำลังพัฒนา มีพัฒนาการด้านการผลิตที่ทันสมัยเพื่อส่งออกมากขึ้น ส่วนข้อเสียนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพภายในประเทศ เช่น มีการส่งออกมากเกินไป ทำให้มีการใช้ทรัพยากรในประเทศมากขึ้น จนราคาสินค้าและค่าจ้างแรงงานสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพภายนอกประเทศ เช่น หากมีการนำสินค้าจากต่างประเทศมาก แต่ก็มีการส่งออกน้อย จะเกิดปัญหาการขาดดุลการค้า สอง เกิดปัญหาการกระจายรายได้ ระหว่างสาขาการผลิต สาม เกิดภาวะการจ้างงานและรายได้ไม่แน่นอน สี่ เกิดการพึ่งพาระหว่างประเทศมากขึ้น ทั้งด้านเครื่องจักร อุปกรณ์ น้ำมัน และแรงงาน ส่งผลต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ สถานะการค้าระหว่างประเทศของไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจแบบเปิดมาเป็นเวลานานและยอมรับให้เกิดการค้าเสรีทั้งภายในประเทศและต่างประเทศค่อนข้างมาก ในปัจจุบันการค้าระหว่างประเทศของไทยถือว่ามีการขยายตัวที่สูง ทั้งด้านการส่งออกสินค้าและการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ปัจจุบันประเทศไทยให้ความสำคัญด้านการส่งเสริมสมรรถนะในการแข่งขัน เนื่องจากสภาพแวดล้อมของโลกได้เปลี่ยนแปลงไป โดยมีการเปิดเสรีทางการค้าระหว่างประเทศมากขึ้น ขณะเดียวกันก็มีการกีดกันการค้ารูปแบบใหม่ๆ ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยจึงได้จัดยุทธศาสตร์ทางการค้า เพื่อหาทางเพิ่มส่วนแบ่งตลาดการส่งออก รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตภายในประเทศทุกภาคการผลิต โครงสร้างสินค้าส่งออกของไทย สินค้าส่งออกจากประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทอุตสาหกรรม โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมมีสัดส่วนสูงถึงร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง ในขณะที่สินค้าเกี่ยวกับการเกษตร รวมถึงสินค้าแร่และเชื้อเพลิง รวมกันได้ประมาณ ยี่สิบจุดแปด สาเหตุเนื่องจากเป็นสินค้าที่มีการแข่งขันสูงได้ราคาต่ำ และประเทศผู้นำเข้ามักกีดกันการนำเข้า เพื่อป้องกันผลประโยชน์ของเกษตรภายในประเทศของตน ซึ่งตามสไลด์นะครับ นักเรียนจะเห็นรูปโครงสร้าง ถ้าเป็นด้านสินค้าอุตสาหกรรม จะอยู่สัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง สินค้าภาคการเกษตร เก้าจุดสอง สินค้าอุตสาหกรรมอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง สินค้าแร่และเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับ ตลาดส่งออกที่สำคัญของไทยได้แก่เอเชียตะวันออก อาเซียน สหภาพยุโรป และอเมริกาเหนือ ซึ่งมีตลาดเอเชียตะวันออกโดยเฉพาะอาเซียนเป็นตลาดใหญ่ที่สุด หากพิจารณาเป็นประเทศ ตลาดส่งออกที่สำคัญของไทยคือ จีน รองลงมาได้แก่สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น มาเลเซีย ฮ่องกง สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และเวียดนาม ตามลำดับปัจจุบันส่งออกของไทยนั้นกระจายตัวพอสมควรและมีพึ่งพาตลาดจีนเพิ่มมากขึ้น โครงสร้างสินค้านำเข้าของไทย ส่วนใหญ่เป็นสินค้าวัตถุดิบกึ่งสำเร็จรูป สัดส่วนการนำเข้าร้อยละ สี่สิบจุดสาม รองลงมาคือสินค้าทุน เช่น เครื่องจักรไฟฟ้า เครื่องจักรกล คอมพิวเตอร์ อยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดแปด และสินค้าเชื้อเพลิงร้อยละ สิบหกจุดหก นอกจากนี้เป็นสินค้าในกลุ่มอุปโภคและบริโภค ยานพาหนะ และอุปกรณ์การขนส่ง รวมถึงยุทโธปกรณ์ปัจจัยต่างๆ ซึ่งโครงสร้างจะเป็นไปตามที่สไลด์ที่นักเรียนได้เห็นนะครับ สินค้าวัตถุดิบกึ่งสำเร็จรูปอยู่ที่ สี่สิบจุดสาม สินค้าทุนอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด สินค้าเชื้อเพลิงอยู่ที่ สิบหกจุดหก สินค้าอุปโภคและบริโภคอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ยานพาหนะและอุปกรณ์การขนส่งอยู่ที่ ห้าจุดเก้า อาวุธยุทโธปกรณ์และสินค้าอื่นๆอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับ ตลาดนำเข้าที่สำคัญของไทยได้แก่ จีน ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา ที่ผ่านมาญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไทยนำเข้าสินค้าอย่างมากตลอด แต่ปัจจุบันมีการนำเข้าจากจีนมากขึ้น เนื่องจากสินค้าทุกประเภทที่ผลิตจากจีนมีราคาที่ถูกกว่า นโยบายการค้าระหว่างประเทศ นโยบายการค้าระหว่างประเทศหมายถึงกฎ ระเบียบ หรือข้อจำกัดที่ประเทศหนึ่งนำไปปฏิบัติต่อการนำเข้าหรือส่งออกสินค้า หรือการค้ากับประเทศอื่นๆ ดังนั้น การดำเนินการนโยบายการค้าของรัฐบาลของประเทศหนึ่ง จึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศนั้นๆ กับประเทศอื่นๆ รวมทั้งต่อการดำเนินธุรกิจภาคเอกชน ส่วนนโยบายการค้ากับประเทศต่างๆ มีสองแบบได้แก่ นโยบายการค้าคุ้มกัน และนโยบายการค้าเสรี นโยบายการค้าคุ้มกัน เป็นนโยบายที่รัฐเข้าไปแทรกแซงเพื่อคุ้มครองอุตสาหกรรมต่างๆ ในประเทศที่ต้องปกป้อง ด้วยการใช้มาตรการทางด้านภาษีศุลกากร และมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากร รวมทั้งมาตรการจำกัดในรูปแบบอื่นๆ เช่น การห้ามโฆษณา ส่วนการค้าเสรีเป็นนโยบายที่เปิดโอกาสให้มีการค้าเสรีได้โดยเสรี ปราศจากข้ออุปสรรคใดๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางด้านภาษีศุลกากร หรือมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากร เพื่อเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนสามารถนำสินค้า หรือส่งออกสินค้าได้โดยไม่มีข้อจำกัด ปัจจุบันประเทศต่างๆในโลกส่วนใหญ่มีการเปิดประเทศทางการค้า รวมทั้งประเทศไทยก็มีนโยบายการค้าเสรีทางการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งการเปิดการค้าเสรีทางการค้าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยมีผลดีและผลเสียนะครับ เศรษฐกิจ เกิดการเจริญเติบโตซึ่งเป็นข้อดีมีการติดต่อการค้าขายส่งเสริมการลงทุนกับประเทศต่างๆมากขึ้นและมีการขยายการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นเกิดการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีและมีพัฒนาการทางช่างฝีมืองานมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตในประเทศมากขึ้นตลอดจนถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับแรงงานเพิ่มมากขึ้นส่วนผลกระทบนะครับต้องพึ่งพาเศรษฐกิจจากต่างประเทศมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตแบบไม่มั่นคงเกิดการครอบงำจากต่างชาติเช่นบริษัทข้ามชาติของประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเข้ามาลงทุนหรือซื้อกิจการของคนไทยเนื่องจากมีทุนสูงทำให้หลายกิจการของไทยมีต่างชาติมาซื้อกิจการส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรกรรมทำให้มี พืชผักราคาถูกจากประเทศอื่นเข้ามาตีตลาดส่งผลให้ภาคการเกษตรของไทยมีราคาที่ลดลงนั่นก็เป็นข้อเสียนะครับ ทุกอย่างล้วนมีข้อดีและข้อเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าระหว่างประเทศก็มีประโยชน์และเสียผลประโยชน์เป็นธรรมดานะครับในเรื่องของเศรษฐกิจหรือการค้าระหว่างประเทศนั้นๆสำหรับวัตถุประสงค์ในการกำหนดมาตรการการกีดกันการค้านะครับ หนึ่ง เพื่อป้องกันอุตสาหกรรมภายในประเทศ สอง เพื่อป้องกันการขาดดุลการค้า สาม เพื่อรักษาแหล่งภาษีของรัฐบาล สี่ เพื่อควบคุมมาตรฐานและคุณภาพของสินค้า วิธีการกีดกันทางการค้าที่ประเทศต่างๆใช้ในการค้าระหว่างประเทศเพื่อปกป้องสินค้าของตนเองไม่ให้ถูกครอบงำหรือถูกแทรกแซงจากประเทศคู่ค้าที่มีศักยภาพการผลิตที่สูงกว่าได้แก่มาตรการภาษีศุลกากรและมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรนะครับ รายได้จากการค้าขายและการลงทุนจากต่างประเทศส่งผลให้ประชากรของประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับประเทศไทยของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการพึ่งพิงการค้าและการลงทุนจากประเทศต่างๆรัฐบาลในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีการส่งเสริมการค้าและให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในธุรกิจต่างๆโดยอยู่ภายใต้กฎหมายหรือกฎระเบียบที่กำหนดไว้เพื่อรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรและเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศนั้นๆนั่นเอง
อ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ ก็เปรียบเสมือนการค้าขายระหว่างประเทศนะครับหรือการแลกเปลี่ยนสินค้ากันหรือการลงทุนนะไปทำธุรกิจนะร่วมกันนะครับอย่างเช่นต่างประเทศก็มาทำธุรกิจอย่างบ้านเรานะบ้านเราก็ไปทำธุรกิจอย่างต่างประเทศหรือการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนั่นเองนะครับฉะนั้นการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศหมายถึงการแลกเปลี่ยนทุนสินค้าและบริการ ข้ามชายแดนระหว่างประเทศ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรม ของภาครัฐบาลหรือเอกชนก็ได้ ในหลายประเทศ การค้าแบบดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงส่วนแบ่งที่สำคัญของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะครับ นี่คือรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ตอนสุดท้ายนี้ครูสรุปให้ฟังได้ดังนี้นะครับ ก็คิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่พบกันใหม่นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ